เชิญตรงไป请直走请直走请直走ด้านขวา右边右边右边ด้านซ้าย左边左边左边คุณจะกินอะไร你要吃什么你要吃什么你要吃什么ข้าวกับไก่鸡肉饭鸡肉饭鸡肉饭ข้าวกับหมู猪肉饭猪肉饭猪肉饭คุณจะดื่มอะไร你要喝什么你要喝什么你要喝什么ฉันจะดื่มน้ำ我要喝水我要喝水我要喝水ฉันจะดื่มน้ำผลไม้我要喝果汁我要喝果汁我要喝果汁ฉันจะดื่มไวน์我要喝红酒我要喝红酒我要喝红酒ฉันจะดื่มกาแฟ我要喝咖啡我要喝咖啡我要喝咖啡ฉันจะดื่มชา我要喝茶我要喝茶我要喝茶ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ谢谢你谢谢你谢谢你谢谢谢谢谢谢ขอบคุณมาก感谢你感谢你感谢你感谢感谢感谢เอาอีกไหมคะ你还要吗你还要吗你还要吗เอาอีกโอเค还要还要还要โอเค好好好ลาก่อน再见再见再见ลาก่อน บ๊ายบาย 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 เชิญนั่ง请坐请坐请坐ขอถามหน่อย请问请问请问ราคาเท่าไหร่多少钱多少钱多少钱ลดราคาได้ไหม可以便宜一点吗可以便宜一点吗可以便宜一点吗เชิญเข้ามาค่ะ请进请进请进เชิญนั่งค่ะ请坐请坐请坐ไปที่ไหนคะไปที่ไหนครับ去哪里去哪里去哪里อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนครับ在哪里在哪里在哪里กี่โมงแล้วคะกี่โมงแล้วครับ几点了几点了几点了ใครคะใครครับ谁谁谁คุณเป็นใครคะคุณเป็นใครครับ你是谁你是谁你是谁ว่างไหมคะว่างไหมครับ有空吗有空吗有空吗มีเวลาไหมครับมีเวลาไหมคะ有时间吗有时间吗有时间吗มีธุระอะไรไหมครับมีธุระอะไรไหมคะ有事吗有事吗有事吗เป็นอะไรไป怎么了怎么了怎么了เป็นยังไง怎么样怎么样怎么样อะไรคะอะไรครับ什么什么什么ทำไมคะทำไมครับ为什么为什么为什么ได้ไหมครับ可以吗可以吗可以吗ได้ค่ะได้ครับ可以可以可以มี มีไหมคะ มีไหมครับ 有没有有没有有没有有吗有吗有吗ใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับ 是不是是不是是不是是吗是吗是吗ถูกไหมคะ ถูกไหมครับ对不对对不对对不对对吗对吗对吗อันนี้这个这个这个อันนั้น那个那个那个ระวังหน่อย小心小心小心ที่นี่这里这里这里ที่นั่น那里那里那里ช้าๆหน่อยค่ะ ช้าๆหน่อยครับ慢一点慢一点慢一点เร็วๆหน่อยค่ะ เร็วๆหน่อยครับ快一点快一点快一点รอสักครู่等一下等一下等一下เดี๋ยวก่อน等等等等等等ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรครับ没关系没关系没关系ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ对不起对不起对不起สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ你好你好你好อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ครับ早安早安早安สวัสดีตอนบ่าย午安午安午安สวัสดีตอนเย็น หรือราตรีสวัสดิ์晚安晚安晚安ไปที่ไหนคะ ไปที่ไหนครับ去哪里去哪里去哪里ไปทำงานค่ะ ไปทำงานครับ去上班去上班去上班ไปที่ไหนคะ ไปที่ไหนครับ去哪里去哪里去哪里ไปเที่ยว去玩去玩去玩ช่วงนี้ยุ่งอะไรคะ ช่วงนี้ยุ่งอะไรครับ最近忙什么最近忙什么最近忙什么ทำงานยุ่งค่ะ ทำงานยุ่งครับ忙得上班忙得上班忙得上班ยุ่งค้าขาย忙得做生意忙得做生意忙得做生意ทานข้าวหรือยัง กินอิ่มหรือยัง吃饱了吗吃饱了吗吃饱了吗กินอิ่มแล้ว吃饱了吃饱了吃饱了คุณล่ะ你呢你呢你呢ฉันก็อิ่มแล้ว我也饱了我也饱了我也饱了ผม ดิฉัน ฉัน ใช้คำเดียวนะคะ我我我เธอคุณ你你你ท่าน您您您สวัสดีค่ะท่าน您好您好您好เขา他他他เขาหล่อมาก他好帅他好帅他好帅เขาผู้หญิง他他他เขาสวยมาก他好漂亮他好漂亮他好漂亮ของผม ของฉัน我的我的我的ของเธอ ของคุณ你的你的你的ของเขา他的他的他的พวกเรา我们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 ใช้ได้สองคำนะคะ พวกเธอ พวกคุณ你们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 ใช้ได้สองคำนะคะ พวกเขา他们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 ใช้ได้สองคำนะคะ ไปที่ไหน去哪里去哪里去哪里ไปเรียน去上课去上课。
去上课 คุณชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไรครับ 你叫什么名字？你叫什么名字？你叫什么名字？ฉันชื่อหง玉婷。我叫洪玉婷。我叫洪玉婷。我叫洪玉婷。ขอโทษค่ะ คนนั้นคือใคร对不起，那位是谁？对不起，那位是谁？对不起，那位是谁？เขาชื่ออะไร他叫什么名字？他叫什么名字？他叫什么名字？เขาชื่อหงคุนจิน他叫洪坤进。他叫洪坤进。他叫洪坤进。คนนี้คุณหง ผู้ชาย这位是洪先生。这位是洪先生。这位是洪先生。คนนี้ภรรยาของผม这位是我的太太。这位是我的太太。这位是我的太太。ใช้ได้อีกคำนะคะ这位是我的老婆。这位是我的老婆。这位是我的老婆。สามีของฉัน这位是我的先生。这位是我的先生。这位是我的先生。คนนี้คือเพื่อนที่ทำงานของฉัน这位是我的同事。这位是我的同事。这位是我的同事。เขาเป็นแฟนฉัน他是我的男朋友。他是我的男朋友。他是我的男朋友。เขาคือแฟนผม他是我的女朋友。他是我的女朋友。他是我的女朋友。เขาคือเพื่อนฉัน他是我的朋友。他是我的朋友。他是我的朋友。ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ见到你很高兴。见到你很高兴。见到你很高兴。เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันค่ะ我也很高兴。我也很高兴。我也很高兴。คุณเป็นคนไทยใช่ไหมคะ คุณเป็นคนไทยใช่ไหมครับ你是泰国人吗？你是泰国人吗？你是泰国人吗？เป็นคนไทยค่ะ ใช่ ผมเป็นคนไทยครับ是，我是泰国人。是，我是泰国人。是，我是泰国人。
คุณเป็นคนไต้หวันใช่ไหม你是台湾人吗？你是台湾人吗？你是台湾人吗？ไม่ใช่ ฉันเป็นคนไทย ไม่ใช่ ผมเป็นคนไทย不是，我是泰国人。不是，我是泰国人。不是，我是泰国人。นามบัตรของฉันค่ะ นามบัตรของผมครับ这是我的名片。这是我的名片。这是我的名片。ตอนนี้กี่โมงแล้ว现在几点？现在几点？现在几点？ 6:30แล้ว6点半了。6点半了。6点半了。ตื่นกี่โมง几点起床？几点起床？几点起床？ตื่น6 โมงเช้าค่ะ6点起床。6点起床。6点起床。กินข้าวกี่โมงคะ几点吃饭？几点吃饭？几点吃饭？กินข้าว7 โมงเช้า7点吃饭。7点吃饭。7点吃饭。ทำงานกี่โมง几点上班？几点上班？几点上班？ทำงาน8 โมงเช้า8点上班。8点上班。8点上班。พักกี่โมง几点休息？几点休息？几点休息？พักตอนเที่ยง12点休息。12点休息。12点休息。พักตอนเที่ยง中午休息。中午休息。中午休息。เลิกงานกี่โมง几点下班？几点下班？几点下班？ 5 โมงเย็น下午5点。下午5点。下午5点。เลิกงานไปร้านไทยไหม下班去泰国店吗？下班去泰国店吗？下班去泰国店吗？
ถึงร้านไทยกี่โมง几点到泰国店？几点到泰国店？几点到泰国店？ตอน1 ทุ่ม晚上7点晚上7点晚上7点1 ทุ่มรอฉันที่นั่น7点在那里等我7点在那里等我7点在那里等我ขอโทษฉันมาถึงตอนทุ่มครึ่ง对不起我7点半到对不起我7点半到对不起我7点半到กลับกี่โมง几点回去几点回去几点回去กลับ4 ทุ่ม晚上10点晚上10点晚上10点หยุดงานเมื่อไหร่什么时候休假什么时候休假什么时候休假เสาร์อาทิตย์星期六星期天星期六星期天星期六星期天เรียกได้สองแบบนะคะ礼拜六礼拜天礼拜六礼拜天礼拜六礼拜天นอนกี่โมง几点睡觉几点睡觉几点睡觉5 ทุ่มค่ะ晚上11点晚上11点晚上11点คุณเป็นคนที่ไหน你是哪里人คุณเป็นคนที่ไหน你是哪里人คุณเป็นคนที่ไหน你是哪里人ฉันเป็นคนไทยค่ะ我是泰国人我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไต้หวัน我是台湾人我是台湾人我是台湾人เขาเป็นคนไทยไหม他是泰国人吗他是泰国人吗他是泰国人吗ใช่เขาเป็นคนไทย是他是泰国人是他是泰国人是他是泰国人ไม่ใช่เขาเป็นคนเวียดนาม不是他是越南人不是，他是越南人。不是，他是越南人。ไม่ใช่ เขาเป็นคนอินโดนีเซีย不是，他是印尼人。不是，他是印尼人。不是，他是印尼人。ไม่ใช่ เขาเป็นคนฟิลิปปินส์不是，他是菲律宾人。不是，他是菲律宾人。不是，他是菲律宾人。ไม่ใช่ ฉันเป็นคนไต้หวัน不是，我是台湾人。不是，我是台湾人。不是，我是台湾人。เขาเป็นใคร他是谁？他是谁？他是谁？โรงงานเราไกลไหม我们工厂很远吗？我们工厂很远吗？我们工厂很远吗？ไม่ไกล นั่งรถแป๊บเดียวก็ถึง不远，坐车一下就到了。不远，坐车一下就到了。不远，坐车一下就到了。ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน我们现在在哪里？我们现在在哪里？我们现在在哪里？ฉันไม่รู้ทาง我不知道路。我不知道路。我不知道路。ฝั่งตรงข้าม在对面。在对面。在对面。ฉันหลงทางแล้ว我迷路了。我迷路了。我迷路了。ฉันจะไปที่นี่我要去这个地方。我要去这个地方。我要去这个地方。ฉันต้องรอคุณที่ไหน我要在哪里等你？我要在哪里等你？我要在哪里等你？เดินไปได้ไหม可以走路去吗？可以走路去吗？可以走路去吗？คุณเดินผิดทางแล้ว你走错路了。你走错路了。你走错路了。สถานีรถไฟไกลไหม火车站远吗？火车站远吗？火车站远吗？เดินตรงไปถึงไหม一直走能到吗？一直走能到吗？一直走能到吗？เดินตรงไปถึงสี่แยกเลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว一直走到十字路口往右转就到了。一直走到十字路口往右转就到了。
一直走到十字路口往右转就到了。ถึงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว 到红绿灯往左转就到了。到红绿灯往左转就到了。到红绿灯往左转就到了。อยู่ฝั่งขวามือ 在右手边，在右手边，在右手边。อยู่ฝั่งซ้ายมือ 在左手边，在左手边，在左手边。ขอโทษค่ะ ป้ายรถเมล์อยู่ที่ไหน对不起，请问公车站在哪里？对不起，请问公车站在哪里？对不起，请问公车站在哪里？ตรงไปก็ถึงแล้ว直走就到了。直走就到了。直走就到了。ต้องนั่งรถไหม要坐车吗？要坐车吗？要坐车吗？ฉันจะลงป้ายหน้า我在下一站下车。我在下一站下车。我在下一站下车。ขอโทษค่ะ สถานีรถไฟฟ้าอยู่ที่ไหนคะ对不起，请问火车站在哪里？对不起，请问火车站在哪里？对不起，请问火车站在哪里？ถามหน่อย แถวนี้มีห้องน้ำไหม请问这附近有厕所吗？请问这附近有厕所吗？请问这附近有厕所吗？ข้ามทางม้าลายก็ถึงแล้ว过马路就到了。过马路就到了。过马路就到了。